สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2566 นะคะ พี่เล็กใหม่ละ พี่เล็ก FWD นะคะ เจ้าเก่า วันนี้จะมารีวิวเรื่องของการใช้แอป OMNE นะคะของ FWD พอดีวันนี้มีลูกค้าของพี่เล็กเขา ส่งทักไลน์มาแบบว่า พูดคำว่าแม่เจ้า เคลม ภายใน 30 วินาทีแอปส่งผลกลับมาว่ารับเคลมแล้วเป็นต้นนะคะ คือเร็วมากค่ะ ก็คือลูกค้าถึงขั้นตกใจ อย่างไรมันคืออะไรนะคะ แอป OMNE ค่ะ คือ O สะกดคำว่า OMNE นะคะ แอป OMNE ลูกค้าที่ถือกรมธรรม์ของ FWD สามารถที่จะไปโหลดแอปใน Google Play Store หรือ App Store ได้เลยนะคะ เป็นแอปออกใหม่ของบริษัท ไทยประกัน FWD ของเราเขาออกแบบมาเมื่อต้นปีเนี่ยค่ะเริ่มใช้กัน ซึ่งจุดประสงค์ของแอปเนี่ยค่ะเขา ต้องการให้ ประกันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับ ลูกค้าสำหรับคุณกันเองนะคะ มันง่ายยังไงอะค่ะ มันใช้ยังไงก็คือมันสามารถจะเข้าไปในแอปเนี่ยสามารถจะดูกรมธรรม์ ของลูกค้าได้หมดเลยว่ามันมีเป็นกรมธรรม์ ชื่ออะไรเลขที่กรมธรรม์อะไรมีความคุ้มครองอะไร ได้เงินคืนเมื่อไหร่มีผลประโยชน์อย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือเบสิกแล้วเนาะแอปทั่วไปก็น่าจะมีการเป็นตัวหลัก แต่ว่าตัวที่มันแบบมันทำให้ลูกค้าแบบ ของพี่เล็กถึงกับร้องว้าวคือเรื่องของการเคลมค่ะ ปกติที่ผ่านมาตอนที่ยังไม่มีแอปตัวนี้ค่ะ เวลาลูกค้าเคลมนะคะพี่เล็กจะต้องส่งเรื่องมาหาพี่เล็กส่งใบมาแล้วพี่เล็กก็ส่งเรื่องเข้าบริษัท แล้วก็ต้องรอที่บริษัทจะอนุมัติรอขั้นตอนบริษัทอนุมัติรอขั้นตอนบริษัทคืนตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอไปอีกประมาณสักอาทิตย์นึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง พอมาเปลี่ยนเป็นแอปตัวนี้ค่ะพี่เล็ก ลูกค้าเขาซื้อประกันแบบ กับพี่เล็กโดยแบบ ซื้อแบบชดเชยรายได้ค่ะวันละ 3,000 บาทค่ะนี้ พอลูกค้าเข้าพี่เล็กก็บอกว่าลองใช้แอปตัวนี้สิ ในการเคลมง่ายกว่านะอะไรเงี้ยลูกค้าก็ลองใช้ดู พอลองใช้ปุ๊บลูกค้าก็ยื่นเคลมผ่านแอปตัวนี้ค่ะแล้วลูกค้าถึงขั้นกับ ร้องว้าวเลยว่าพอยื่นเคลมมาเสร็จปุ๊บก็คือแบบ มันจะเด้งเมลกลับมาภายใน30 วินาทีค่ะว่าบริษัท รับเรื่องเคลมมานะแล้วก็จ่ายสินไหมให้ อีกสักครู่คุณสามารถ เช็คในบัญชีธนาคารได้เลยคือเงินเข้าเลยค่ะคือเร็วมากค่ะอันนี้คือจะอยากจะอัปเดตว่ามันสามารถจะยื่นเคลมแล้วรับเงินเคลมได้ทันทีแล้วก็ใช้งานง่ายมาก นะคะ โอเคค่ะ